สวัสดีครับ สาระพระเครื่องบายสุด ให้ดูคนจังหวัดคนศรีประจันนะฮะคนอำเภอศรีประจันก่อนหลวงตาจะเดินมา ธุดงค์มาถึงครับโอ้โหนี่ริมริมข้างถนนตรงปั๊ม อ่าปตทนะนะฮะปตท พี ที ที เอ่อ station อ่าสถานี พี ที ที อ่ะเออ ก็คือปตทครับดูไปนู่นแล้วเป็นกิโลเลยครับ เดี๋ยวให้ดูคนรอหลวงตาที่จะเดินธุดงค์ผ่านทางเส้นนี้นะครับ จากศรีประจันอ่านี่ศรีประจันนะครับตอนเช้าเนี่ยเดินมาแล้วหกกิโลครับ จากวัดอ่าสับปะรดเทพนะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปทางโน้นดีกว่า นี่จริงๆเราก็มานั่งรอคือว่าหลวงตาเนี่ยพักเท้าอยู่ข้างหน้านี่ฮะ นี่ เกือบสองกิโลนะครับเกือบสองกิโลที่เห็นคนอ่ะ นี่ฝั่งด้านนี้อ่ะ อ่า หลวงตาพักเท้าอยู่ตรงตรงนู้นนะตรงเลยโค้งไป
หลวงพ่อถึงไหนแล้วพี่ ถึงถึงยังหลวงพ่อถึงไหนแล้วคะ
หลวงพ่อพักเท้าอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ตรงไหนนะคะ
ที่ตรงโค้งอ่ะ
อ๋อใกล้ใกล้
ถึงถึงศรีประจันแล้วแต่พักเท้าอยู่
ก็ใกล้ถึง
หยุดพักเท้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ
อ๋อ ที่พักใช่ไหมคะ
ครับผม นี่นะตรงนี้คือจริงๆแล้วมีคนนะแต่ว่า พอรู้ว่าหลวงพ่อพักเท้าก็ออกไปแอบไปนั่งหลบนี่ฮะไปนั่งหลบอยู่ที่เอ่อ อ่า บางตึกอะร้อนเออเนี่ยแต่บางตรงนู้นไม่ไม่มีหลบเลยนะ รอไม่เลิกเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลย ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่าวัดสับปะรดเทศก็มาจากนู้นนะ มาจากทางนู้นนะฮะมาจากสุพรรณน่ะ อ่าแต่ว่านี่ก็สุพรรณเหมือนกันแหละเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา เป็นคลิป ให้ดู อ่ะนั่นคือหน้าปั๊มปตทเดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นเลยฮะตรงสี่แยกตรงนู้นว่าคนเยอะขนาดไหน